ครับ คุณรณรงค์ครับ
สวัสดีครับคุณไสสมครับผม
ครับครับเอาเอาเรื่องเมื่อวานก่อนฮะ สืบทราบยังไงครับทำไมถึงได้ไปจับในกลางตลาดกลางกรุงขนาดนั้นฮะ
ขออนุญาตเรียนย้อนหลังไปก่อนหน้านี้สักประมาณเกือบเกือบสองเดือนเนี่ย ทาง ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองเนี่ยได้เข้าจับกลุ่มบ่อนการพนัน ที่ย่านสันติธรรมจังหวัดเชียงใหม่ นะครับเมื่อประมาณต้นต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะฮะณตรงนั้นเนี่ยเราเราสืบทราบได้แล้วว่าตัวเจ้าของเขาจริงๆเนี่ยก็คือพวกนายทุนบ่อน
อืมอืม ครับ
มีชื่ออยู่ในกรุงเทพ นะครับ
อืม
แล้วก็ได้รับการชักชวนให้ขึ้นไปทำบ่อน ที่เชียงใหม่หลังจากที่กรุงเทพถูกถูกคำสั่งไม่ให้มีบ่อนนะฮะ
อืม
ในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
นะครับเขาก็ขึ้นไปทำมาหากินที่เชียงใหม่พาลูกน้องพาเครื่องมืออะไรขึ้นไปทำ ทีนี้ทางเชียงใหม่เนี่ยชาวบ้านก็ร้องเรียนนะครับทางชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองก็เลยออกทำการจับกุมนะครับซึ่งก็ทลายบ่อนนั้นไปได้แล้วที่สันติธรรมนะครับ
อืม ครับ
ขณะนี้เนี่ยตัวบ่อนเราก็ทราบว่าเขาเขาหนีมาทำกลับมาทำที่กรุงเทพแต่ก็จะเปิดลำบากละนะฮะก็คือต้องไปหาที่ที่เรียกว่าไงที่เปิดได้นะ
อืม
นะครับ สุดท้ายเนี่ยเอ่อเราเราได้ข้อมูลข่าวสารจากประชาชนที่ร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมว่าเอ่อมีบ่อนมาเปิดที่กลางตลาดเคหะร่มเกล้านะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม
นะครับเอ่อเราก็เลยจัดชุดสืบสวนลงสืบสวนนะครับจากการสืบสวนเนี่ยเราก็เห็นลักษณะของบ่อนละแล้วก็ทำการสืบสวนทางลับก็ได้ทราบว่าอ๋อเป็นนายทุนเจ้าเดียวกัน นะครับก็คือจริงๆเขาอยู่กรุงเทพนี่แหละ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าไปเปิดที่เชียงใหม่ในช่วงที่ผ่านมาจนถูกจับแล้วก็กลับมาเปิดที่กรุงเทพที่ร่มเกล้า นะครับจึงนำไปสู่การจับกุมในครั้งนี้ครับ
ครับบ่อนนี้เล่นทั้งวันทั้งคืนไหมฮะ
ครับใช่ครับก็ บ่อนเปิดเล่นตลอดนะครับเพราะว่าที่จากที่เราเข้าไปเนี่ย สองครั้งนะครับในเวลาช่วงช่วงเย็นๆบ่ายๆเย็นๆช่วงหนึ่งแล้วก็สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งช่วงหนึ่งก่อนจะทำการจับนะครับก็ยังพบว่าบ่อนก็เปิดปกติทุกอย่างนะครับแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยมันเนื่องจากมันอยู่ใกล้ตลาดไม่ใช่อยู่ใกล้หรอกอยู่กลางตลาดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะหาของกินอะไรกันก็ง่ายหมดเลย
อืม
นะครับ
ครับเห็นบอกว่าเพิ่งจะเปิดได้สองเดือนเมื่อวานสอบถาม
ใช่ครับเอ่อก็หลังจากหลังจากถูกจับที่เชียงใหม่นะฮะก็มาเปิดเกือบเกือบสองเดือนนะฮะครับ
อืม ครับนั่นนั่นหมายความว่าในช่วงสองเดือนเนี่ยช่วงที่เขาเปิดอยู่มันมันก็แน่นอนอยู่แล้วโอ้โหมันอยู่กลางชุมชนขนาดนั้นมันมันจะมีใครเกี่ยวข้องอะไรยังไงอันนี้อันนี้สอบสวนขยายผลยังไงไหมฮะในทางของปกครองอะครับ
เอ่อ ก็ต้องให้ทางพนักงานสอบสวนเขาทำการขยายผลนะครับเพราะว่าหน้าที่เราก็คือ จับตามการร้องเรียนที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องส่งไปให้ทางพนักงานสอบสวน ของโรงพักในพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยเขาทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลซึ่งเขาจะ สอบสวนขยายผลแค่ไหนหรือไม่อย่างไรเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่เขาละนะครับเพราะอำนาจหน้าที่ตรงนั้นเป็นเป็นของเขา
ครับ ครับดูเหมือนว่าที่ผ่านมาเทงทางชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองจับเยอะมากบ่อนแล้วแล้วแล้วเราก็จะเห็นว่ามันก็จับที่หนึ่งก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่งอันนี้ถ้าเราประเมินดูเนี่ย การการที่บ่อนจะผุดขึ้นอีกหลายๆจุดเนี่ยในในแนวทางของกรมการปกครองอันนี้มองยังไงครับ
ครับ ยังไงนะฮะบอล
คือหมายถึงว่าบ่อนเนี่ยที่ผ่านมาจับหลายจุดหลายจังหวัดเยอะมาก แล้วก็พอจับเสร็จ ก็ย้ายไปเปิดที่ใหม่ ในข้อมูลของกรมการปกครองจากนี้ไปฮะเรามองว่าบ่อนในลักษณะนี้เนี่ยจะขยายตัวแต่ในละภูมิภาคแต่ละพื้นที่อีกมากขึ้นไหมฮะเพราะหลายคนหลายคนก็ก็กังวลเหมือนกัน
อ๋อ เอออย่างนี้ครับผมผมผมขอเรียนว่าเรื่องการเล่นการพนันเนี่ยมันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ก็ว่าได้นะของคนไทยหลายๆคนนะครับอ่าต้องต้องบอกอย่างนี้มันมีมาหลายร้อยปีแล้ว
ครับ
มันไม่มีทางเอ่อหมดไปร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอนแต่นะครับในแนวทางของกรมการปกครองเนี่ยเอ่อไม่อยากให้บ่อนลักษณะอย่างที่ผมเรียกเองเนี่ยว่าบ่อนสะดวกซื้อเนี่ยนะครับ
เออ
มันมาเปิดอยู่ในชุมชนเนี่ยแบบนี้นะครับถ้าจะขยายไปทั่วประเทศแบบนี้หรือในแม้แต่ในจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเนี่ยเราก็ยอมไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นความเดือดร้อนจริงๆที่ประชาชนระดับรากหญ้านะฮะที่เขาร้องเรียนเข้ามาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือครอบครัวเนี่ยเข้าไปเล่น
ครับครับอัน
ครับครอบครัวเข้าไปเล่นพนันเนี่ยจนกระทั่งเอ่อต้องเอารถเอาบ้านไปจำนำจำนองนะครับเอ่อ
อืม เออ
บางครั้งก็ขโมยทรัพย์สินของครอบครัวนะครับแม้กระทั่งเงินที่จะอ่าเป็นค่าเทอมลูกอย่างเงี้ย นะฮะแบบนี้มันเป็นความเดือดร้อนจริงๆเอ่อถ้าเป็นลักษณะบ่อนที่เราไม่รู้เลยชาวบ้านไม่เดือดร้อนเลยนะครับอ่าเช่นพวก
อืม ครับ อืม
วี ไอ พี อยากไปเล่นคนมีเงินอยากไปเล่นกันปิดห้องลับเล่นกันอย่างเงี้ยอันเนี้ยชาวบ้านเขาไม่เดือดร้อน
อืมครับ
นะครับแต่ลักษณะแบบเนี้ยจะเห็นได้เลยนะครับว่าเปิดกลางตลาดเนี่ยใครก็เข้าไปเล่นได้ทั้งนั้นเลย
อืม
นะครับพ่อค้าแม่ขายวินมอเตอร์ไซค์มีทุกอาชีพครับ
คือ อืมคือถ้าดูตามข้อมูลกับตามรายละเอียดที่ที่พี่รณรงค์ให้ไว้เนี่ยนะฮะปรากฏว่า
อ่า
คืออ้าวแน่นอนเมื่อเมื่อมีการเปิดเนี่ยมันต้องมีเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่น่ะรู้น่ะ
อ่า
ทำไมทำไมต้องถึงมือชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองอ่ะอันนี้หลายคนถามเหมือนกัน
คือจริงๆเนี่ยต้องต้องเรียนว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับต้องเอาความจริงมาพูดกันละเอาพูดตรงๆว่าถ้าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยไม่ไฟเขียวบ่อนมันเปิดไม่ได้หรอกครับนะครับมันไม่มีบ่อนไหนเปิดได้ผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับทุกบ่อนนะนะฮะต้องมีเรียกว่าไงต้องมีไฟเขียวแล้วกันนะครับอย่างอย่างเคสนี้ก็เหมือนกันนะครับเคสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเป็นบ่อนที่เอ่อจับได้ใหญ่กว่านี้เยอะนะครับเพราะว่าเขาจะเอ่อลักษณะของเจ้าเนี่ยเขาจะเล่น
อืม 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 อืม
สามประเภทใหญ่ๆเลยก็คือบัคคาร่าเสือมังกร <coughs> นะครับแล้วก็ ไฮโลนะฮะไอ้พวกนี้เป็นเป็นการพนันที่ได้ง่ายเสียง่าย
อืม
คนติดง่าย แล้วเสียทีนึงก็เสียเสียเยอะอ่ะพูดได้ง่ายนะเสียเร็วอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะหา
อืม
อ่าแบบนี้มาลงแต่ว่า เรี <coughs> ยกว่าไงค่าตั๋วจะแพงน
เอึอ
กออกไหมฮะ
อืม
อ่าทีนี้เนี่ยทางทางพื้นที่เองเขาก็คงกลัวแหละครับว่าถ้าถูกจับขึ้นมาจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตก็เลยเรียกว่าไงอ่ะก็คุยกันภายในอ่ะพูดได้ง่ายนะครับอันนี้ข้อมูลจากตัวบ่อนเองนะครับ
อืม อืม ครับ
นะตัวพนักงานของบ่อนเองกับตัวตัวชาวบ้านที่มาเล่นเองเนี่ยที่ให้ข้อมูลกับเราก็คือบอกว่าได้ตั๋วมาแค่ไฮโลนะ
อืมครับคือคือถ้าดูตามข้อมูลการจับแต่ละครั้งเนี่ยที่ผ่านมาคือชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเวลาลงจับอะไรก็แล้วแต่ที่ไหนก็แล้วแต่กรุงเทพต่างจังหวัดย้ายหมดอันนี้เนี่ยการการการทำในลักษณะนี้หลายคนก็เลยหลายคนก็เลยเป็นห่วงว่าเอ๊ะทำหนักๆเข้าเนี่ยมันจะไปไปไปทำให้เกิดความขัดแย้งกับอีกทางหนึ่งหรือเปล่าอันนี้พี่รณรงค์มองยังไงฮะ
หมายถึงขัดแย้งกับ
กับอีกฝ่ายหนึ่งฮะที่เอาง่ายๆเลยตำรวจอะ
กับใครฮะ อ๋อไม่ไม่คือยุคนี้แล้วนะครับต้องต้องเรียนอย่างนี้นะฮะคือการทำงานเนี่ยมันมันต้องช่วยกันละ
อ่า ครับ
ในสังคมที่การไหลบ่าของข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยยังไงมันก็ปิดไม่พ้น
อืม ครับ
นะครับเรื่องความขัดแย้งเราไม่ต้องไปห่วงหรอกครับเพราะว่าเราทำงานตามหน้าที่นะครับเรื่องนี้ตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกหน่วยนะครับผมผมไม่ได้เน้นเฉพาะตำรวจต้องปรับตัวนะครับอะไรที่เรียกว่าไงอ่ะ
อืม อ่า
เคยทำอยู่อย่างอย่างไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ยุคนี้คงต้องปรับตัวแล้วครับเป็นยุคที่ประชาชนเนี่ยเขาเขาเขาเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยเขาเขาสอบสายตาแล้วเขาแจ้ง
อืม ครับ
ทั่วไปแล้วนะครับคนที่เคยทำไม่ถูกต้องเนี่ยก็ต้องปรับตัวแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ที่ดีๆยังมีอีกเยอะครับเขาเขาก็ต้องมาเสียด้วยกับเรื่องพวกนี้
อืม เออ ครับ
นะครับไอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้เราก็ยอมไม่ได้หรอกครับนะครับยังไงเรา
ครับ
ต้องทำตามข้อร้องเรียนของประชาชนเป็นหลักครับ
ครับ เรื่องของอบายมุขต่างๆทางชุดปฏิบัติการพิเศษอยากจะฝากอะไรถึงผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไหมครับเพราะเห็นบอกว่ามีอยู่ประมาณสักสามข้อพวกยาเสพติดเด็ก ค้าประเวณีหรือเด็กอะไรพวกนี้ที่ที่ถ้าไม่มีเราเราก็จะจะจะว่ากันไปตามกฎหมาย
อ่าฮะฮะอันนี้ก็คืออย่างที่ผมเคยพูดกับผู้ประกอบการหลายแห่งนะครับอ่าที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกสถานบริการ
อืม อืม
นะครับสถานบันเทิงทั้งหลายเนี่ย ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองจะไม่เข้าไปยุ่งกับท่านเลยถ้าท่านขออนุญาตให้ถูกต้อง
อืม เออ
แล้วท่านทำตามกรอบของกฎหมายนะครับไม่มีเรื่องเด็กไม่มีเรื่องยาเสพติดไม่มีเรื่องอาวุธนะครับเหล่านี้นะฮะเราก็จะไม่ไปยุ่งกับท่านนะครับแต่เมื่อไรที่ท่านมีเรื่องพวกนี้เข้ามานะครับรวมถึงเรื่องค้ามนุษย์ด้วยเนี่ยนะครับเราก็ยอมไม่ได้นะครับเราก็ต้องทำการจับกุม
อืม อืม อืมครับอ่ะเบื้องต้นขอบพระคุณพี่รณรงค์นะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผมเชิญครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ